การแชร์คลิป ข้อดีและข้อเสียของการแชร์คลิปเพื่อน วันนี้พี่สิจะมาแบ่งปันของการแชร์คลิปเพื่อน ว่ามันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เอาประโยชน์ก่อนนะคะ ประโยชน์ของการแชร์คลิปให้เพื่อนเป็นสิ่งที่ดี ดีแบบไหนคะ ดีทั้งสองฝ่ายค่ะ คือคนที่เราแชร์คลิปเข้ามาเขาจะได้ยอดวิว ส่วนเราได้การดันช่องค่ะ แล้วมันจะดันเรายังไงล่ะ คือว่าถ้าคุณไปแชร์คลิปของเขาที่กำลังเป็นกระแส หรือเป็นคลิปที่มียอดวิวสูงๆ มาไว้ที่หน้าช่องของคุณ เวลาที่คนอื่นเข้ามาดูคลิป เขาก็จะเห็นคนที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนั้น ก็จะเป็นการดันช่องของคุณไปด้วย เพราะเขาเห็นคลิปที่เป็นกระแสนั้น ก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะ ได้ประโยชน์ทั้งตัวเจ้าของที่เราแชร์คลิปเข้ามา และตัวเราเองที่แชร์คลิปเข้ามา ตัวพี่สิเองก็เคยทำมานะคะ คือการแชร์คลิปที่ติดกระแสมาไว้ในช่องของตัวเอง อย่างน้อยอาทิตย์ละ2แชร์ ประมาณนี้หรือจะแชร์คลิปมากกว่านั้นก็ได้ค่ะไม่เป็นไร ถ้าคุณคิดว่าคลิปไหนมันจะดังคลิปไหนมันจะปัง ก็ให้เราแชร์มาไว้หน้าช่องของเรา อันนี้พี่สิจะทำเรื่อยๆนะคะ ช่วงที่ยังใหม่ๆอยู่ คือยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ ก็แชร์คลิปเป็นประจำค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียก็คือถ้าคลิปของคนคนนั้นที่คุณไปแชร์มา มันเป็นคลิปที่ละเมิดลิขสิทธิ์ หรือเป็นคลิปที่ผิดกฎชุมชน คุณก็จะต้องผิดไปด้วยค่ะ อันนี้พึงระวังให้มากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ถ้าคุณอยากจะแชร์คลิปมาไว้ที่หน้าช่องของตัวเราเอง ก็ต้องดูให้ดีว่าคลิปของเขาจะผิดกฎไหม ถ้าคลิปของเขาไม่ผิดกฎก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าคลิปของเขาผิดกฎเราจะพลอยผิดไปด้วย ก็พยายามดูให้ดีๆนะคะ ว่าคลิปไหนมันสมควรจะแชร์ หรือไม่สมควรจะแชร์ ดูว่าคลิปไหนมันปลอดภัย แล้วค่อยแชร์นะคะ บางคลิปที่เราเห็นอยู่ในรีวเนี่ย เราก็คิดว่าเราดูแล้วมันไม่ผิดกฎ แต่เจอระบบตรวจสอบความผิดย้อนหลัง ก็เป็นได้เช่นกัน ประเภทคลิปที่ใส่เสียงเพลง หรือคลิปที่ใส่เสียงซาวเสียงดนตรี ตอนแรกๆ ระบบยังตรวจไม่เจออาจจะไม่ผิด แต่พอเขาตรวจสอบย้อนหลังแล้ว คลิปเหล่านี้ละเมิดลิขสิทธิ์ เราก็ผิดไปด้วยค่ะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ดูให้ดีนะคะ ทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสีย เหมือนเหรียญมันจะมีสองด้าน ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี เราก็พึงระมัดระวังเอาไว้ค่ะ ว่าคลิปไหนควรแชร์ คลิปไหนไม่ควรแชร์นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนผ่านการสร้างรายได้ มีรายได้ในอากาศกันทุกคนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ